พวกบวชใหม่เขามาอีกนำนั่นแหละ การบวชบ่เป็นของเล่นบ่แม่นของง่ายดอก แต่ว่าง่ายก็คือยากแต่ว่ายากก็คือง่าย แต่เฮามีหลักจิตหลักใจหลักอยู่ของเฮาแล้ว หลักธรรมเป็นเครื่องอยู่วิหารธรรมมีวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้วก็บ่ยากดอก ว่าอยู่นี่เฮาบ่ได้บังคับกิจการงานอิหยังเฮาบ่ได้บังคับ ให้เฮ็ดเอาแต่เจ้าของเลยบ่สนไผเลยก็ได้คุกมุกคุกมุกขึ้นภูขึ้นเขาผู้เดียวโลดเออว่าต้องหยังก็ได้บ่มีผู้ใดว่าให้ไผ จังว่าเฮามุ่งมั่นให้คนผู้นั้นแหละ เฮ็ดเอาโดยลำพังตัวเองโลดเพิ่นก็แนะให้ได้ซื่อๆวิชาความรู้ก็เต็มตู้อยู่พุ่น <laughs> ยังแต่ประสบการณ์เท่านั้นเด้ ลืมวิชาความรู้ทั้งหลายเต็มตู้อยู่ นอกนั้นเป็นประสบการณ์ว่าสิปล่อยวางความรู้สึกได้บ่ในความพอใจหรือบ่พอใจ ผู้ใดอยากมามาบวชนำก็เฮาให้โอกาสเบิดทุกคนนั่นแหละ ได้โอกาสเบิดเด้ผู้ใดมาก็เอาเบิดเอาโลดตั้งเป็นใดปานนั้นว่าเลือก <laughs> ว่าฮอดเอาโลด ว่าเนอะจักเลือกอีหยังเลือกนั่นนั่น เลือกเอาเบิด <laughs> เป็นธรรมดาแต่ศาสนาบ่ให้โอกาสแล้วสังคมก็บ่ให้โอกาสได้ มีหม่องเดียวนี่แหละที่ว่าให้โอกาส หลวงตาศิลป์ก็คือกันเพิ่นก็เอาเบิดเพิ่นให้โอกาสเด้แต่ละคนแต่ละคน เออคนเฮามันก็มีเลวมีดีเป็นธรรมดา เพราะว่าความบ่รู้นั่นแหละมันจึงเลวมันจึงดี ถ้ามันมีความรู้แล้ววิชาแล้วมันถึงแล้วมันก็บ่มีดีบ่มีเลวล่ะ ธรรมดาเอาเอาละพอละส่ำนี้ละมื้อ
สาธุ